สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่อง AirPods สี่ กันนะครับ เป็นตัว Active Noise Cancelling นะครับ ตัว ANC นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ลูกแกะให้ดูนะครับ เหมือนเดิมครับ มันก็จะไม่มีพลาสติกบนกล่องสินค้าของ Apple แล้วนะฮะ มาลองเขย่าเขย่าออกมาดูนะครับ แต่เขย่าไม่ออกนะครับ <laughs> เขย่าออกมายากครับ ต้องค่อยๆแงะ นี่ก็นั่งแงะอยู่นานเหมือนกันแค่นี้อ่าโอเคออกละ ส่วนข้างในนะครับ ก็มีแต่ตัวเครื่องนะครับ รอบนี้ไม่มีตัวสายชาร์จนะครับ ปกติ AirPods เนี่ยมันจะแถมสายชาร์จมาด้วยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ตัวเครื่อง นี่ฮะ แล้วก็แกะออกมานะครับ AirPods ตัวนี้ผมซื้อที่ Shopee นะครับ ไม่ได้ซื้อที่ Apple Store นะครับ ซื้อได้ในราคาที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เพราะว่าใช้โค้ดของ Shopee ในการลดนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับว่าจะมีส่วนลดหรือเปล่านะครับ ขอให้ได้ส่วนลดกันนะครับ อ่ะ ได้ละนะครับ นี่ครับ AirPods สี่ ANC นะครับ ตัวเครื่องของมันเนี่ยมันจะเล็กกว่า AirPods Pro เยอะเลยครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ คือถ้าใครที่รูหูเล็กๆเนี่ย อันเนี้ยเหมาะมากครับ แบบลูกผมเนี่ย คือเขายังยังวัยรุ่นอยู่ครับ ก็คือหูเขาก็ยังเล็กๆอะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยเหมาะมากครับ เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยผมให้ดู ใส่ได้สบายนะครับ วัยรุ่นน่าจะชอบนะ เพราะมันเล็กแล้วก็เบาดี <laughs> เออ โอเคอยู่นะ